สวัสดีค่ะทุกคนเราก็จะมา
อันเดีย
รีวิวพวก
ตา
เก้าสิบเก้าคืนในป่ากันนะคะทุก
เฮ้ย วินเนอร์
คนทีนี้ก็จะมาเริ่มจัดของ เก้าสิบเก้าคืนในป่ากันนี่คือสมบัติใช่ไหม
โดน ตัว
เราจะเอามาไว้ซุ้มนี้เลย
ตัว
ซุ้มนี้คือซุ้มเก้าสิบเก้าคืนในป่าแบบใหม่คือถ้ำกวางนั่นเองนี่คือให้กวางมันก็จะสมบัติของมันไว้ในนี้และเราต้องไปเอาในตัวคนเดียวแต่ว่าเราก็จะมีนี้หมุนวงล้อสุ่ม
ตัว
แล้วก็ไปช่วยเจ้ากบแล้วก็ไปช่วยเด็กในถ้ำอีกในส่วนนี้ขอจะขอบคุณครับสวัสดี
เอา
นะคะแล้วก็มาต่อจาก
อี พี หนึ่งนี่คือ อี พี สอง
เราก็จะมาเล่นเก้าสิบเก้าคืนในป่ากันแล้วนะคะทุกคน
พี่โลกาเอาในหุ่น
นี่เราก็จะเริ่มเล่นกันแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นมากทีนี้เราก็จะ
ปลาหนูอยากได้ในหุ่น ได้ อันนี้ที่ตัวตัวอ่ะ
รีวิว นี่คือเด็กเดฟ
ตัวตัวกบ
แล้วก็คือถ้ำ
มันได้ไหม
เด็กทำมาได้ไงครับเนี่ย
แลใครอยู่
แค่นี้เราก็พอใจแล้วนี่คือถ้ำนี่คือที่ที่ไปที่ที่หนึ่ง และที่ที่สอง และมีอีกมากมายในถ้ำอีกมากมายและมีเด็กผีบ้ามาก่อกวนเราด้วยนี่คือกวางเก้าสิบเก้าคืนในป่า ที่มาก่อกวนเราทุกวี่ทุกวันไม่หนีไปไหนกินเนื้อสดอย่างเดียวไม่หนีไปไหนไม่ชอบทำคนอื่นให้เสียหายเวลาถ่ายคลิป แล้วก็ชอบเรียกอื่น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 มากมายโอเคไหมคะนี่คือ นี่คือเก้าสิบเก้าคืนในป่า
อืม
โอ้ยน่าไปนี่ ขอสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ดูเดาเดา
หนีหนีหนีไปก่อนหนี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  เฮ้ยอย่ามาไอ้อ้วนอยู่อย่ามา ไอ้ไอ้หยุด แป๊บหนึ่งนะครับขอไปจับโจรก่อนนะครับ ขอจับกวางเข้าคอกก่อนนะครับ มาดิเลย ขอสวัสดีค่ะวันนี้ก็จะ ตอนนี้กวางก็สิบเก้าในป่า เดี๋ยวให้เล่นอยู่วินเนอร์จะไปไหน วินเนอร์ครับมาเล่นเก้าสิบเก้าคืนในวินเนอร์ครับมาเล่น วินเนอร์มาเล่นครับ มาเล่นมาเล่นมาเล่น มาเล่น เจ็บไหม วินเนอร์ให้ทำจรวดให้ เฮ้ยจรวดให้กลัวตกเข้าไป นี่คือจรวดขวดนะ ที่ทำใจปรังปรังปรังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเฮ้ยแต่เขาเลยไม่ใช่ว่าคน
สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้
วันนี้สวัสดีครับวันนี้น้องน้องวินเนอร์ก็จะพามาเล่นเก้าสิบเก้าคืนในป่านะครับ
อีตัวหนูไปไหน
วันนี้วินเนอร์หาอะไรไม่เห็นเลยอ่ะวินเนอร์บอกว่าทำไมเศร้าจังวะไม่เห็นของเลยอ่ะมันไปอยู่ไหนอ่ะ
ไปอยู่ในห้องมา
ไปเล่นกับน้องข้างในก่อน
มันไปไหนของหนู
โอ้ยให้น้องว่าวเอง
ของหนูมันไปไหนของหนูมันอยู่นี่
ไหนพาเข้าไปสิ
พาเขาไปไหนมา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 
ไปเดินตามไป ไหนอยู่ไหน พาเข้าห้องอีกแบบว่าต้องวิ่งเอาไป
เดี๋ยวทาจริงแล้ว
ใส่วินเนอร์
นี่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 
ไม่มีหรอกออกมาออกมา
เดี๋ยวขอเขาทางลัดกัน
นี่มี
ไปวินเนอร์เข้าไปนั่งข้างใน
นั่งพระเพียบเสร็จบ้าไป รายการ มันเจ็บแสม